อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง แม่ครัวใหม่ หัวใจเก่า เรื่องย่อ ยุนอา นางเอก หญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีจบด้านการทำอาหารจากฝรั่งเศสกลับมาเกาหลีเพื่อสานฝันเปิดร้านอาหารของตัวเอง แต่เธอกลับมีอีกหนึ่งความลับ เธอแอบรัก คังจีฮุน พระเอก นักธุรกิจหนุ่มเจ้าของบริษัทเทคโนโลยี ที่เธอเคยเจอครั้งเดียวตอนช่วยเขาจากอุบัติเหตุเล็กๆเมื่อสองปีก่อนและยังไม่เคยลืมรอยยิ้มของเขา เมื่อเธอบังเอิญรู้ว่าบ้านของจีฮุนกำลังเปิดรับแม่ครัวคนใหม่ ยุนอาจึงปลอมชื่อว่า จูรี แล้วไปสมัครงานโดยไม่ให้ใครรู้ตัวตนที่แท้จริง เพื่อได้ใกล้ชิดเขาและใช้อาหารเป็นสื่อแทนใจ ฉากเปิด ยุนอายืนอยู่หน้าบ้านหรูใจกลางกรุงโซล มือถือกล่องข้าวหน้าตาน่าทานมืออีกข้างจับหมวกเชฟไว้แน่นหัวใจเต้นแรง ฉันรู้ นี่มันบ้าแต่ถ้าฉันไม่ทำวันนี้ฉันจะเสียใจไปตลอดชีวิต เธอกดกริ่งประตู เสียงแม่บ้านสูงวัยเปิดประตูมาพร้อมสายตาเฉียบ เธอคือ จูรีที่มาสมัครแม่ครัว ค่ะ ฉันทำอาหารเกาหลีฝรั่งเศสญี่ปุ่นอะไรก็ได้ค่ะ แม่บ้านพยักหน้าแล้วพาเข้าไปในบ้าน ก่อนจะแนะนำให้รู้จักกับคังจีฮุน ชายหนุ่มในชุดสูทสายตาเย็นชา จีฮุน อาหารเช้าฉันต้องมีไข่ดาวแบบไม่แตก แพนเค้กต้องนุ่มกลางกรอบนอก ถ้าเธอทำไม่ได้ฉันจะไล่ออกทันที ยุนอากลืนน้ำลาย เริ่มต้นก็โหดแล้ว แต่ฉันจะไม่ถอย ฉากในครัว ยุนอาทำอาหารอย่างพิถีพิถันใช้เทคนิคฝรั่งเศสผสมกลิ่นอายเกาหลี จีฮุนเดินเข้ามาแอบดูแบบไม่ตั้งใจ แล้วชะงักเมื่อได้กลิ่นหอมแปลกใหม่ จีฮุน พึมพำ กลิ่นแบบนี้ คล้ายข้าวกล่องตอนนั้น หรือว่า ฉากที่โต๊ะอาหาร จีฮุนชิมคำแรกแล้วเงียบไปนานมาก แม่บ้านลุ้นจนเหงื่อแตก ยุนอากำมือแน่น จีฮุน พอใช้ได้ แล้วเดินจากไปหน้าตาเฉย ยุนอาแอบยิ้ม แค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้ว ตัดฉากกลางคืน จีฮุนยืนริมระเบียงกำลังดูรูปเก่าในมือถือ รูปข้าวกล่องที่เขาเคยได้จากหญิงสาวนิรนามเมื่อสองปีก่อน จีฮุน คิดในใจ กลิ่นเดียวกันเป๊ะ แต่เป็นไปไม่ได้ อี พี ศูนย์จุดสอง รสชาติแห่งความทรงจำ จีฮุนเริ่มสังเกตว่าแม่ครัวใหม่ จูรี มีอะไรบางอย่างคล้ายกับหญิงสาวที่เขาเจอเมื่อสองปีก่อน ในขณะเดียวกันยุนอาพยายามเก็บอาการไม่ให้หลุด แต่ความเงอะงะของเธอก็ทำให้เขายิ้มออกโดยไม่รู้ตัว ยุนอาเผลอทำแก้วตก จีฮุนเดินมาเก็บให้ คราวหน้า ใส่ใจหน่อย เขาพูดแต่แอบยิ้มมุมปาก แม่บ้านเริ่มสงสัยว่าทำไมจีฮุนถึงใจดีกับแม่ครัวคนใหม่ผิดปกติ อี พี ศูนย์จุดสาม สัญญาณหัวใจ จีฮุนเริ่มถามชื่อจริงของจูรี แต่เธอบ่ายเบี่ยง ทั้งคู่มีฉากออกไปซื้อของตลาดด้วยกัน และบังเอิญติดฝน ยุนอามอบผ้าพันคอของตัวเองให้จีฮุน คุณจะไม่ป่วยหรอกถ้าหัวใจคุณแข็งแรงพอ จีฮุนเงียบแล้วจู่ๆก็บอก เธอ ชอบฉันเหรอ ยุนอาตกใจจนทำถุงผักตกกระจาย อี พี ศูนย์จุดสี่ กลิ่นหอมแห่งอดีต จีฮุนไปงานเลี้ยงหรูและพา จูรี ไปช่วยจัดอาหาร เพื่อนเพื่อนจีฮุนแซวว่าเขาเปลี่ยนไปมีรอยยิ้มมากขึ้น ในงานยุนอาเจอ ซูมิน เพื่อนร่วมชั้นเก่าที่รู้จักตัวตนจริงของเธอ และพยายามเปิดโปง มากกว่า เธอไม่ใช่จูรี เธอคือยุนอาเชฟเกียรตินิยมจากฝรั่งเศสนี่ แต่จีฮุนไม่ทันได้ยินเพราะโทรศัพท์ด่วนจากบริษัท ยุนอาหลบออกมาน้ำตาซึม อี พี ศูนย์จุดห้า ความลับเริ่มเผย จีฮุนแอบสืบว่า จูรี เคยเรียนที่ไหนและเริ่มรู้ว่าเธอไม่มีประวัติจริง เขาจึงแกล้งทดสอบให้ทำเมนูฝรั่งเศสแบบเชฟระดับสูง ยุนอาทำได้หมดโดยไม่รู้ว่าถูกจับตามอง ในคืนนั้นจีฮุนถามตรงๆ เธอเป็นใครกันแน่ ยุนอาตอบเพียง แค่คนที่อยากอยู่ใกล้คุณ อี พี ศูนย์จุดหก หัวใจที่ไม่อาจซ่อน จีฮุนเริ่มหวั่นไหวจนเผลอพูด อยู่กับฉันต่อไปได้ไหม ไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ ยุนอาใจเต้นแรงจนทำอะไรไม่ถูก ทั้งคู่มีฉากหวานในครัวจีฮุนช่วยยุนอาทำขนม มือแตะกันสายตาสบกันจนเกือบจะจูบแต่แม่บ้านเข้ามาขัดจังหวะ อี พี ศูนย์จุดเจ็ด ความจริงแหลกสลาย ในวันหนึ่ง ซูมิน ส่งรูปและข้อมูลจริงของยุนอาให้จีฮุน เขารู้ความจริงทั้งหมดว่ายุนอาคือคนที่ปลอมตัว จีฮุนผิดหวังมากคิดว่าเธอเข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือวางแผนอะไร ทั้งหมดที่เธอทำมา คือหลอกใช่ไหม ยุนอาร้องไห้บอกว่า ฉันแค่อยากได้ใกล้คุณ แค่นั้นเอง จีฮุนไล่เธอออกจากบ้านทันที อี พี ศูนย์จุดแปด รสชาติที่ไม่มีเธอ จีฮุนเริ่มรู้สึกว่างเปล่าเมื่อไม่มี จูรี อาหารไม่อร่อยอีกต่อไปแม้เชฟใหม่จะทำตามสูตรเดิม แม่บ้านแอบเอาข้าวกล่องที่ยุนอาทำไว้มาส่งให้เขา เมื่อเขาเปิดกล่องกลิ่นคุ้นเคยลอยมา เขาจำได้ทันทีว่าเธอคือคนที่ช่วยเขาตอนเกิดอุบัติเหตุสองปีก่อน ทำไมฉันถึงโง่ขนาดนี้ อี พี ศูนย์จุดเก้า กลับมา พร้อมหัวใจ จีฮุนตามมาหายุนอาจนเจอว่าเธอกลับไปเปิดร้านเล็กๆชื่อ Secret Recipe เขาแกล้งมาสั่งอาหารแล้วพูด ถ้าฉันกินแล้วชออบอ จะให้อภัยเธอได้ไหม ยุนอามองเขานิ่งๆ ถ้าคุณยังรักฉันอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องให้อภัย จีฮุนจูบเธอกลางร้าน คนในร้านเฮ อี พี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ตอนจบ สูตรลับของความรัก หนึ่งปีผ่านไปร้านของยุนอาดังระดับประเทศและกลายเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทของจีฮุน เธอยังคงทำอาหารทุกเช้าให้เขา แต่ไม่ใช่ในฐานะแม่ครัวอีกต่อไป จีฮุนยื่นแหวนให้เธอในครัว คราวนี้ขอให้เธอเป็นเชฟในชีวิตฉันตลอดไปได้ไหม ยุนอาหัวเราะทั้งน้ำตา แล้วใครจะกล้าปฏิเสธล่ะคะ คุณคังจีฮุน จบด้วยฉากงานแต่งท่ามกลางอาหารนานาชาติ กลิ่นหอมฟุ้ง และความรักที่ไม่มีใครต้องปลอมอีกต่อไป